สวัสดีครับ วันนี้เรามาคุยในส่วนของ การมีสัมมาคารวะนะครับ ซึ่งเป็นในรายวิชา หน้าที่พลเมือง ในหน่วยการเรียนรู้ภาษามารยาทไทยหน่วยที่1นั่นเอง ของนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่2นะวันนี้ก็เป็นคลิป สอนที่ไม่ได้อยู่ในคาบซึ่งเป็นคลิป สอน อัดเพิ่มเติมเข้าไปย้อนหลัง นะครับเพื่อให้ทุกคนเข้ามาแล้วก็อย่าลืมเข้าไปตอบคำถามหลังจากเรียนรู้ในส่วนของการมีสัมมาคารวะเรียบร้อยแล้วนะครับก็เดี๋ยวจะมีคำถามอยู่ตรงคำอธิบายของคลิปเพราะฉะนั้นให้นักเรียนทุกคนเนี่ยเข้าไป ตอบคำถามด้วย นะครับ5ข้อ เราไป เรียนรู้ในเรื่องของการมีสัมมาคารวะกันดีกว่า สัมมาคารวะนะครับก็คือการแสดงออกของบุคคลที่มี ลักษณะที่เป็นคนสุภาพ อ่อนน้อม ทางกายทางวาจาทางใจต่อบุคคลอื่นๆแล้วก็ สัมมาคารวะเนี่ยเป็นมารยาทไทย อันดีงามที่ถือปฏิบัติกันมา จากรุ่นสู่รุ่นปลูกฝังกันมาเรื่อยๆต่อๆมาทำให้ในเรื่องของสัมมาคารวะเนี่ย จะเห็น อยู่ ในครัวเรือนในสังคมของไทยเรามาอยู่โดยตลอด แล้วก็คนที่มีสัมมาคารวะเนี่ยจะเห็นได้ว่าจะเป็นคนที่เป็นที่รักใคร่เอ็นดูของผู้อื่น ไม่ค่อยมีคนเกลียด จะมีคนเกลียดก็ต่อเมื่อ คนคนนั้น มีความอิจฉาริษยาแต่โดยทั่วไปแล้วสัมมาคารวะเราเป็นการปฏิบัติต่อผู้ใหญ่เพราะฉะนั้น ผู้ใหญ่เห็นเราอ่อนน้อมถ่อมตนเนี่ยต่อท่าน ตนโดยส่วนใหญ่แล้วถ้ามันไม่ใช่การเสแสร้งแกล้งทำ เขาก็จะเอ็นดู รักใคร่ ปรารถนาดีพร้อมที่จะช่วยเหลือดูแลต่างๆแนะนำ แล้วก็ มันจะเป็นการช่วยให้คนที่ปฏิบัติเนี่ย มีความสุขในการดำเนินชีวิต เรามาดูคุณค่าแบบ แจกแจงกันมาทีละข้อทีละข้อกัน คุณค่าและความสำคัญของการมีสัมมาคารวะ หนึ่งเป็นผู้มีบุคลิกสดใส มองโลกในแง่ดีเป็นคนคิดบวกเป็นที่ประทับใจ จากบุคคลทั่วไป เนี่ยเรามีบุคลิกที่สดใสยิ้มแย้ม รื่นเริงบันเทิงใจสดใสไม่ใช่ยิ้มจน ยิ้มตาลอยไม่ใช่นะแต่ยิ้มแย้มสดใสยิ้มแย้มตาเป็นประกายคือไม่ได้เสแสร้งแกล้งทำการมองโลกก็อยู่ในแง่ดี ไม่มองแง่ร้าย เวลาคิดในความคิดก็คิดแต่ด้านบวกไม่ใช่บวกนี่คือต่อยนะ การด้านบวกนี่ก็คือด้านดีเหมือนกัน ด้านที่มันช่วยกันส่งเสริม ให้มันดีขึ้นไม่เอาด้านลบเข้ามา คำว่าไม่ได้หรอกนู่นนี่นั่นไม่ใช่ไม่มี ต้องคิดด้านบวก คือคิดแก้ปัญหาคิดหาวิธีมันต้องได้มันต้องมีวิธีไปนู่นนี่นั่นไปได้หมดมันต้องมีโอกาส ก็คือเรามองให้ทุกอย่างมันเป็นโอกาสที่ดีของเราในการทำในการพัฒนาตัวเอง นี่ก็จะทำให้เกิดความประทับใจของคนทั่วไป อีกด้านหนึ่งก็คือเป็นที่ยกย่องสรรเสริญของคนทั่วไปเช่นเดียวกันเพราะว่าคนที่มีสัมมาคารวะมีความนอบน้อมเนี่ยผู้ใหญ่เห็นผู้ใหญ่ทำอะไรต่างๆเขาก็จะ รักเขาจะสนับสนุน ยิ่งเป็นที่รู้จัก เยอะ หรือมีโอกาสได้รู้จักคนเยอะๆเนี่ยมันก็จะทำให้เราเนี่ย ได้รับคำยกย่องสรรเสริญเพิ่มขึ้นไปได้ด้วยนะครับ แล้วก็เป็นที่น่าคบค้าสมาคมทำไมเราถึงน่าคบค้าสมาคมคนพวกนี้เรามาสังเกตดูตรง ข้างบนเห็นไหมเขาเป็นคนบุคลิกสดใส เวลาเราอยู่ที่ไหนแล้วเขามีแต่ความสดใสเราก็จะมีความสุขไปด้วยการมองโลกในแง่ดีการคิดในแง่บวกของเขาเนี่ยมันช่วยตอบโจทย์ให้เรา สามารถที่จะ อยู่ในชีวิตนี้ ได้อย่างง่ายขึ้นแล้วก็มีความสุขมากขึ้นแต่ถ้ามองกลับกัน ถ้าเราไปอยู่กับคนที่บุคลิกหดหู่ ซึมเศร้า มองโลกแต่แง่ร้าย อาฆาตสังคม เป็นคนคิดลบ ลบอย่างเดียวไอ้ไม่นั่นก็ไม่ดีไอ้นั่นก็ไม่ได้ไอ้นี่ไม่เอา มีปัญหาสมด เราจะเหนื่อยตามเขาแล้วเราจะเป็นอย่างเขา เพราะฉะนั้นนั่นก็คือส่วนหนึ่งที่ทำให้ผู้ที่มีสัมมาคารวะเป็นคนที่น่าคบหาสมาคม ทำให้อยู่ร่วมกันอย่างสงบสุขมีมิตรภาพที่ดีต่อกันไม่ทะเลาะวิวาท ชัดเลยมันจะทะเลาะได้ไงล่ะเมื่อเขามองโลกในแง่ดีคิดแต่แง่บวก ไม่ได้บวกในการต่อยนะแต่เป็นการบวกในเรื่องของด้านดี ทั้งหมด ซึ่งคนดีๆกันอยู่ด้วยกันก็จะแทบ ไม่ทะเลาะกัน หากมีปัญหาในเรื่องของทัศนคติเขาจะคุยกัน ดีๆตกลงตามความเข้าใจตามเหตุและผลทำให้การทะเลาะวิวาทเนี่ยมันไม่เกิดขึ้น สุดท้าย เป็นการรักษา ความเป็นเอกลักษณ์ไทย ที่มีการปฏิบัติต่อกันด้วยความสุภาพและก็อ่อนน้อมถ่อมตนยิ้มแย้มแจ่มใส แสดงถึงความเป็นมิตรที่ดีเห็นว่าคนไทยเป็นมิตรกับทุกคนยิ้มแย้มให้ทุกคน นี่ก็คือลักษณะของสัมมาคารวะเช่นเดียวกัน ก็จะเห็นว่าเนี่ยมันแสดงเห็นเอกลักษณ์ความเป็นไทยด้วย ในเรื่องของการมีสัมมาคารวะเพราะว่ามีสัมมาคารวะข้อเดียวเนี่ยมารยาทในการแต่งกายมีมารยาทในเรื่องของการสนทนามีมารยาทในเรื่องของการแสดงความเคารพก็จะต้องมีด้วยก็คือครบเลย3ข้อที่เราเรียนมา ในคาบที่ผ่านๆมา รวมอยู่ในข้อนี้ทั้งหมด การปฏิบัติตนที่แสดงถึงการมีสัมมาคารวะ เขาต้องปฏิบัติยังไง 1. ทางกาย 2. ทางใจ 3 2 ทางวาจา 3 ทางใจ 3 ด้านเลย ที่อยู่ในกายเราทั้งหมดทางใจความรู้สึกนึกคิดทางวาจาคือเปล่งออกพูดออกมาทางกายก็คืออากัปกิริยาท่าทางการแต่งกายรวมกัน เราวิเคราะห์3ประเด็นหลักๆสำคัญตรงนี้ ทางกายมีแสดงกิริยาอ่อน นะกิริยา อ่อนน้อมต่อบุคคลอื่นเดี๋ยวนี้น่าจะพิมพ์ผิดเดี๋ยวค่อยแก้ ได้เหมาะสมกับสถานะและยิ้มแย้ม อย่าไปเขียนตามผิดนะ ตรงนี้ ในเรื่องของ การแสดงกิริยาอ่อนน้อมอย่าไปอ่อนน้ำนะอันนี้คือพิมพ์พลาดโทษที แสดงกิริยาอ่อนน้อมต่อบุคคลอื่น ได้เหมาะสมกับสถานะและก็ยิ้มแย้ม แต่งกายสุภาพเหมาะสมกับสถานที่และโอกาส ให้ความเคารพนับถือยกย่องเทิดทูนบูชาเลยนะและปฏิบัติตามคำสั่งสอนของพ่อแม่ครูบาอาจารย์และผู้ใหญ่ นี่ก็เป็นจุดสำคัญในเรื่องของการแสดงออกให้เห็นมาในเรื่องของทางกายว่าเราเนี่ยเป็นคนที่มีสัมมาคารวะหรือเปล่า ถ้าเราปฏิบัติ ให้ความนับถือเทิดทูนยกย่องบูชา กับพ่อแม่ หรือครูบาอาจารย์หรือผู้ใหญ่นี่ก็คือลักษณะของคนที่มีสัมมาคารวะ ทางวาจาต้องพูดสุภาพใช้คำ สำนวนภาษาที่ถูกต้อง ไพเราะเหมาะสมกับกาลเทศะแล้วก็บุคคล ไม่ใช่ไปพูดเมืองกูกับคนที่อายุสูงกว่าก็ไม่ได้ ซึ่งมารยาทในเรื่องของการสนทนาต้องมาแล้วนะ เมื่อกี้มารยาทในเรื่อง การแต่งกายโผล่เข้ามาอีกหนึ่งข้อ การแสดงกิริยาอ่อนน้อมตามกาลเทศะพวกเนี้ย ก็อยู่ในการไหว้กันพวกนั้นก็เกี่ยวนะ ไม่พูดแทรกขณะที่ผู้อื่นพูดนี่ก็เป็นอีกหนึ่งมารยาทที่เราต้อง มี เพื่ออะไรเวลาเขาพูดอยู่เนี่ยเราต้องอย่าเพิ่งไปตัด ก็ให้โอกาสเขาพูดให้จบก่อน หรือรอจนกว่า เขาจะเปิดโอกาสให้เราพูด ต่อไปไม่พูดคำหยาบไม่พูดดูหมิ่นเหยียดหยามหรือให้ร้ายผู้อื่น นี่ก็จะเป็นสิ่งที่ทำให้ คนที่มีสัมมาคารวะเนี่ย ไม่ทำให้เกิดการทะเลาะวิวาทเพราะอย่างเงี้ยเพราะเขาไม่หยาบ แล้วก็ไม่หมิ่น แล้วก็ไม่หยาม แต่ถ้าหยาบหมิ่นและหยามเนี่ย ผล ร้ายก็จะตามมา อาจจะเป็นการโดนทะเลาะวิวาทโดยต่อยตียิงแทงก็ว่าไปก็มาจากตรงนี้ด้วยส่วน ถ้าคิดสักนิดก่อนที่จะพูดก็ ไม่เป็นปัญหา ทางใจ คิดในด้านบวก หรือมองโลกในแง่ดี ทำให้ คิดถึงและก็ปฏิบัติต่อการด้วยมิตรภาพเมื่อเราคิดในแง่บวกมองโลกในแง่ดี การคิดถึงคนสักคนหนึ่งเนี่ยมันก็จะคิดแต่ด้านดีๆเพราะฉะนั้น มิตรภาพมันก็จะมีอยู่ได้อย่างยาวนาน การคิดถึงบุคคลอื่นในด้านที่ดีก็จะทำให้มีการแสดงออกต่อกันด้วยความอ่อนน้อมวาจาอ่อนหวานแล้วก็จิตใจที่อ่อนโยนเห็นไหมแค่เราคิดดีอ่ะ คิดถึงด้านดีเขาคิดถึงพูดเรื่องดีๆของเขา น้ำเสียงท่าทาง สายตาต่างๆมันก็จะออกมาโดยอัตโนมัติของมันเลยโดยที่เราไม่จำเป็นต้องไปเสแสร้งหรือแกล้งทำให้มันดู เฟกขึ้นมาแต่ เราก็สามารถที่จะ ทำให้เขาเห็นได้เลยชัดเจนแล้วเขาก็จะมองออกสำหรับคนที่เขาผ่านประสบการณ์ผู้ใหญ่หลายๆคนเขาก็จะมองออกว่าคนนี้ เป็นเด็กที่มีสัมมาคารวะหรือไอ้นี่เป็นแกล้งเอาประโยชน์ใส่ตัวเองหรือเปล่านะก็เป็น อีกหนึ่งข้อที่ต้องปฏิบัติในเรื่องของทางใจ และข้อสุดท้ายก็มีความสำนึกในบุญคุณคนและก็ตอบแทนตามความเหมาะสม เราก็ต้องมีความกตัญญูกตเวทีระลึกถึงคุณถ้าเขาเคยทำคุณประโยชน์ให้ หรือเคยช่วยเหลือเราก็ต้องระลึกถึงเสมอ เพื่อถึงเวลาเราก็ได้ตอบแทนตามความเหมาะสมตามกำลังของเราไม่ใช่ว่า มีเงินอยู่ 1,000 อ้าวคนนี้เคยช่วยเหลือเรา ให้ไปเลยทั้งพัน เห็นเขาลำบากให้เลยทั้งพันไม่ใช่นะ ก็เราก็ต้องช่วยตามฐานะตามสภาพตามที่เราสามารถช่วยได้ แล้วไม่เดือดร้อนตัวเอง คำถาม ให้คิดนิดนึงก่อน นักเรียนสามารถนำความรู้ที่ได้จากการศึกษาไปปฏิบัติตนเป็นผู้มีสัมมาคารวะ ไปใช้ในชีวิตประจำวัน ได้ทุกที่เช่นไรได้บ้าง ไหนลองคิดสิว่าเช่นไรได้บ้าง ติ๊กตอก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 เฉลยไม่เสียเวลาว่ายังไงเดี๋ยวเธอก็กรอได้ ทางกาย ตัวอย่างแสดงความเคารพต่อพ่อแม่ครูอาจารย์ญาติผู้ใหญ่อย่างสม่ำเสมอ อย่างสม่ำเสมอยังไง ทำแบบเนี้ยเป็นประจำทุกวันสม่ำเสมอไม่เคยขาดไม่เคยตกไม่บกไม่พร่องเช้ามาเจอพ่อก่อนจะออกจากบ้านก็ไหว้พ่อไหว้แม่ ลาท่านไปโรงเรียน ถึงโรงเรียนก็ไหว้คุณครู ตลอด กลับมาบ้านก็ไหว้พ่อไหว้แม่ต่อหรือไปเจอญาติพี่น้องก็ กราบสวัสดีทักทายไหว้ นี่ก็คือในลักษณะของทางกาย ที่เราสามารถทำได้เลย และถ้าทำแบบนี้ทำทุกวันก็จะเห็นว่าหน้าเวลามาโรงเรียนอ่ะเจอคุณครูตอนไหนก็จะไหว้ตอนนั้น การไหว้เหมือนเป็นไม้กันหมาอย่างหนึ่ง บางที มันช่วยบางทีถ้าเกิดมันมีเรื่องอะไรที่ไม่ดีกับเราอยู่กับครูคนนั้นหรืออะไรยังไง เขาก็จะซอฟต์ลงนิดนึงเพราะมันไหว้ยังไหว้อยู่ ก็ยังมีสัมมาคารวะยังมีข้อดีนะคนเด็กคนนี้ยังมีข้อดีก็ให้กับครูบางคนที่อาจจะโหด หรือคิดแต่แง่ลบกับเด็ก อาจจะมีแต่อาจจะเป็นส่วนน้อยแต่ถ้าเกิดเราทำอยู่แบบเนี้ยคนเหล่านั้นเนี่ย เขาก็จะมองเราในแง่ดีแล้วเขาก็กลายเป็นยกย่องสรรเสริญ ในแง่ดี ต่อไปทางวาจาตัวอย่าง ทางวาจาปุ๊บ ใช้กริยาวาจาที่สุภาพอ่อนโยนมีใบหน้าที่ยิ้มแย้มแจ่มใส ฝึกกล่าวคำขอบคุณขอโทษให้ติดเป็นนิสัย เพื่อนให้ของก็ขอบคุณทำพลาดนิดหน่อยก็ขอโทษ ถ้าทำเป็นนิสัยโอกาสที่มันจะเกิดการทะเลาะมันก็ไม่มี มีแต่ความรักใคร่ความสามัคคีกัน ทางใจสุดท้ายก็คือเมื่อความ คิดเห็นไม่ตรงกับผู้อื่น ก็ต้องรับฟังเหตุผลแล้วก็ชี้แจงด้วยเหตุด้วยผลเหมือนที่ครูบอกคนที่มีสัมมาคารวะเขาจะใช้เหตุผลในการพูดคุย ถ้าเกิดข้อไหนที่ไม่ตรงกันหรือมีความคิดเห็นขัดแย้งกันเขาก็จะ คุยกันด้วยเหตุด้วยผลแล้วก็ยอมกันตามเหตุผลนั่นแหละ ถ้ามันไม่ลงรอยกันจริงๆมันก็จะต้องวางเขาก็จะไปประเด็นอื่นแทน นี่ก็คือ ในส่วนของ การมีสัมมาคารวะ ที่เราควรจะทราบ ในรายวิชานี้วันนี้ก็ จบเพียงเท่านี้ในส่วนของการมีสัมมาคารวะ หรือจบในหน่วยของมารยาทไทยแล้วทุกคนก็จะต้อง ทำคลิปนำเสนอและเดี๋ยวครูจะแบ่ง รายชื่อไปให้ในแท็บเล็ตว่ากลุ่มไหนทำเรื่องไหนนำเสนอเรื่องอะไร วันนี้ก็เท่านี้นะครับ ก็ไปทำคำถาม ท้ายคลิปกันด้วยสวัสดีครับ